เกมหมา หลายคนเคยพูดคำนี้หลังจากโดนยิงก่อนตายก่อนใช่ไหม แต่เดี๋ยวก่อนถ้ามันหมาขนาดนั้น แล้วทำไมเรายังกลับไปเล่นอีก วันนี้จะพามาไขความลับสุดพีคของวงการเกม ว่าทำไมเราด่าเกม แต่ก็ยังรักมันอยู่ดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมคือชีวิตสนุกไว้ก่อน วันนี้เรามาเจาะลึกปรากฏการณ์ระดับชาติที่เกมเมอร์ทุกคนต้องเคยเจอ เกมหมาคำที่ทั้งเจ็บ ทั้งจริง ทั้งฮา เวลาตายแบบไม่แฟร์สุ่มของไม่ออก หรือเจอเพื่อนร่วมทีมป่วน หรือเจอบั๊กปั่นประสาท เราก็จะหลุดคำว่า เกมหมา แต่ประเด็นคือ พอหัวร้อนเสร็จ เราก็ล็อกอินใหม่ แล้วก็เล่นอีก นี่มันรักแบบ toxic ใช่ไหมคะเนี่ย ความจริงคือเราไม่ได้เกลียดเกมหรอก เราแค่เกลียดบาง moment ที่มันทำให้เราหัวร้อน แต่ความมัน ความสนุก ความสัมพันธ์กับเพื่อน และไอ้ความรู้สึกแบบ เดี๋ยวขออีกรอบนะ มันยังอยู่ บางคนเติมเงินไปเป็นหมื่น บางคนมีตัวละครเทพ บางคนก็อยากชนะสักตาสิ มันเลยเลิกไม่ได้ จะด่ายังไงก็กลับไปหาอยู่ดี เหมือนรักแฟนขี้งอนนั่นแหละ สุดท้ายนี้ถ้าใครกำลังเล่นเกมหมาอยู่ตอนนี้จำไว้นะคะว่ามันไม่ได้หมาหรอก เราแค่ยังแพ้อยู่เฉยๆ แล้วเจอกันตอนหน้ากับเรื่องราวสุดฮาของโลกเกมที่คนเล่นเท่านั้นจะเข้าใจ บ๊ายบายอยู่